สามีตีตราก่อนตีตาป้าแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เด็ดจากเน็ตวันนี้ค่ะ
เออ
จะมาพูดถึงแฮชแท็กนี้ใน Twitter กับสามีตีตราที่เขาบอกว่าตอนนี้ติดเทรนด์โลกอันดับที่ห้าเลย โอ้โห ถ้าจะฮอตฮิตขนาด
โลกเลยเหรอ
โลกพี่จิ๊บไม่ใช่แค่ประเทศไทยเทรนด์โลก
สุดๆอ่ะ คนเล่นมีแต่ประเทศไทยหรือเปล่าอยากจะรู้
เออสงสัย อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นนู่นนี่นั่นอันดับห้ามาแท็กภาษาไทยเลยจ้าสามีตีตรานะคะ
ภาษาไทยด้วยเหรอคะ
ภาษาไทยสามีตีตราไอเราก็แท็กด้วยไง
โอ้โห อ๋อ
ติดละคร
ไม่ได้ดูอ่ะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าจริงๆอาจจะเชยนะ
ไม่หรอกแต่ละคนก็ติดละครไม่เหมือนกันตอนนั้นติดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ใช่ไหม ติดอยู่เรื่องหนึ่งที่ผ่านมาคืออะไรป่ะ ดอกโศก <laughs> นานแล้ว
พี่จิ๊บ
เคยดูป่ะ
ไม่เคย
จำเลยรักก็ติดนะ
ทำไมรักพอจะทัน
เออ
พี่พี่จิ๊บดูเห็นสไตล์หนังสไตล์ละครที่พี่จิ๊บดูแล้วล่ะ
<laughs> แหมสามีติตาก็ไม่ได้ต่างนะฮะ จะว่าไปแล้ว
แต่ว่าที่มาจะมาพูดถึงคือวาทะเด็ดที่เขาพูดถึงกันในสามีตีตรานะคะไปดูวาทะเด็ดจากโลกออนไลน์กันนันแรกเลยขนมรสพิสุทธิ์เอาเมื่อคืนทำไลฟ์พี่จิ๊บไม่เต็มหรอ
เออ อะไรอ่ะ
อยากแบบเป็น
เออเห็นแต่ไม่เข้าใจเพราะไม่ได้ดูมัวแต่ไปช้อปปิ้งงานท่องเที่ยวอยู่
ก็ก็ไม่อยากจะเล่าให้ฟังเลยมันคืออะไรแต่ก็ขอเล่าแล้วกันนะคะเรื่องมันอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมขนมรสพิสุทธิ์เนี่ยได้สักคำจะตั้งใจนะแบบคือเหมือนกับเป็นเหมือนเป็นข้อความที่มาจากตอนที่แบบว่าโป๊ไปง้อพลอยเหมือนจะแบบง้องแงงง้องแงงคือตอนนั้นปิดเสียงอยู่ไงพอทำข่าวแปลข่าวอยู่แต่ว่าก็จะเห็นง้องแงงง้องแงงเหมือนจะขอแต่งงแต่งงานกันอย่างเงี้ยมันไส้
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีขนมรสพิสุทธิ์ออกมา
อ๋อ
เมื่อวานก็ทุกคนอยากกินขนมรสพิสุทธิ์กันเต็มไทม์ไลน์
แต่โป๊ปหล่อนะ
มาก
เนอะโป๊ปหล่อมาก ไม่รู้หรอกชื่อเลยแต่รู้ว่าโป๊ปเพราะว่าเห็นในไทม์ไลน์มีแต่โป๊ปทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะ
โป๊บเต็มไทม์ไลน์
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะแท้หรือไม่แท้เทียมหรือไม่เทียมเนี่ยมากันเต็มเลย
ทุกคนมี เต็ม ไปอีกอันหนึ่งใช้ชื่อว่าโป๊ปหล่อเลยนะจากภาพเนี่ย Twitter ขนมรสพิสุทธิ์มันไม่ค่อยหวานไม่ค่อยเผ็ดมีแต่ความจืดชืดคุณอยากจะกินไหมคนเลยอยากกินคุณพิสุทธิ์กันทั้งคืนไงเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> เออ อือหือ ตอนแรกอะสารภาพนึกว่าพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรตกใจ
พี่จิ๊บ
ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่จิ๊บไม่ได้ดูละครจริงๆด้วย
โอ้ไม่ได้ดู คือจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันดูเวอร์ชั่นเก่าๆมาแล้วรู้เรื่องหมดแล้วไง
สมัย
แล้วก็รู้สึกว่าหลังๆมาละครมันรีเมคกันเยอะอะ
อืม
นะแต่ทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออมันอาจมันอาจจะเป็นวิธีการหนึ่งก็ได้คุณกิฟที่ทำให้ละครเหล่านี้ยังอยู่ได้
นี่ไง
คือถ้าไม่รีเมคเนี่ยคนก็จะลืม
คือรีเมคเรื่องนี้มาดังเหมือนกับว่ามีทั้งแบบทั้งคุณโป๊ปแล้วก็เป็นการประเดิมช่องสามครั้งแรกของคุณจุ๋ยด้วย
อื ม
นะคะแล้วก็มีอันนี้ในเรื่องนี้จะนำสายน้ำผึ้งเพื่อนของของกรัตคือคุณพลอยเชอร์มานเนี่ยจะเป็นแบบชนีที่ผู้
เป็นผู้หญิง
หลุดผู้หญิงหลุดหลุด
โอ๊ยอะไรเนี่ย
ขออภัยค่ะเป็นผู้หญิงที่แบบเออแบบคิดอะไรเยอะๆก็เลยมีข้อความมาหยุดมโนสามีตรีตายาเม็ดสลายมโนสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการเพ้อเจ้อหรือเพ้อฝันในผู้ป่วยที่มีอาการสร้างมโนภาพหรือผู้ที่คิดเข้าข้างตัวเอง
อืม อื ม อ่า
วาทะเด็ดสุดท้ายค่ะจากคุณคัตโตะพี่คัตโตะเขาจะชอบคัตโตะลิปตาเนี่ย จะมีคำอะไรเด็ดๆมาเยอะนะ อยากทำละครชื่อสามีตีตาย เป็นเรื่องพิสุทธิ์ซ้อมกั้งจนตายสุดท้ายกลายเป็นผีมาไล่หลอกทุกคนในเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นผีเวียงแก้ว
ผสมกัน mix กันเออเวียงแก้วก็ดังนะตอนเนี้ย
ผสมกันไป เวียงแก้วก็ดังแต่จบเพิ่งจบเพิ่งอวสานไปเมื่ออังคารที่ผ่านมา
ใช่ไหม
ไม่ค่อยดูละครคุณผู้ชม
พี่ไม่ดูจริงๆนะ
แต่หนูเนี่ยติด
คือไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะแต่ว่าคือช่วงเวลาที่เขามีละครกันเนี่ยมักจะทำอย่างอื่นไง
อืม
อ่ะมักจะอ่านหนังสือดูดีไหมอ่านหนังสือไปดูหนัง
ดูดีดูดี เอออะไรอย่างเงี้ย
ดูดีไหม ไปเที่ยวงานท่องเที่ยวดูดีไหมดูดีนะ
เออดูดี ดูเป็นเด็กแนวๆไง
นอกกระแสดูเขาดิดไปนู่นเลย
นี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของวัฒนธรรมคือบางคนบอกว่าเวลาเราดูหนังดูละครแล้วมีการทวีตเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
บางทีคนอยู่บ้านดูทีวีคนเดียวอ่ะ แต่มันรู้สึกไม่เหงา มันเป็นเทรนด์กระแสใหม่ของสังคมที่เวลาดูอะไรแล้วก็เกิดการทวีตเกิดการแชร์กัน
อ๋อ อ๋อนึกออกแล้ววานิดาที่ดูแล้วแล้วแล้วทวิตสนุกมากคุณประจักษ์ไง
ค่ะ
คน
จีบ
ประจักษ์น้องแอปไงแอปแอป
จีบ
ฮะอู้ดังมากยุคนั้น
พี่จิมวนิดาเวอร์ชันไหนอะ
เวอร์ชันล่าสุดไงที่มีที่มีพี่ติ๊กเจษฎาพรจำได้ยังจำได้ไหมคุณผู้ชมพี่ติ๊กเจษฎาพร
<laughs> จำได้ละ ตอนนี้เขามีลูกแล้วนะ
มี มีแอป นั่นก็ยังไม่มีลูกแต่เขาแต่งงานไปแล้วใช่ไหม
เออ เออ
จำได้ว่ามีคนเนี่ยเข้าไป เป็นแบบเหมือนล้อเลียนอะว่าตัวเองเป็นเป็นเหมือนร่างของของพลตรีประจักษ์
อ่ะตายละ
ใช่ไหมจำได้ไหม
เออ จำได้จำได้ที่มีทวิตเตอร์พูดคุยกัน
ใช่ไหม แล้วมันสนุกมากสนุกมากตอนนั้นน่ะ
หลายปีแล้วอะจำไม่ได้
ไม่หลายปีเพิ่งไม่กี่ปีแต่เออจะพูดถึงละครรีเมคก็เหมือนกันวนิดาก็ทำมาหลายรอบเรื่องนี้ก็ทำมาหลายรอบนะสามีตีตา
ใช่ ใช่
ทีมงานเราไปค้นข้อมูลมาเป็นฝ่ายโอ้โหจะไปหาอะไรกันขนาดนั้นแล้วรู้ไหมมีมีตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวสะพรึงกลัวหรือเปล่าน่าตกใจนิดนึงสิบสามปีสิบสามปีทุกสิบสามปีจะมีการรีเมคสามีตีตราเกิดขึ้น
อ่า อู้ต้องเล่นสิบสามด้วยนะ
ใช่ครั้งแรกเนี่ยที่ทำขึ้นมาในเวอร์ชันละครนะคุณผู้ชมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเกิดหรือยังฮะ
เกิดแล้วเพิ่งหนึ่งขวบ
โอ้ย สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะเป็นฝีมือการกำกับของคุณวิรประวัติพงษ์วงศ์พัวพันธ์พ่อของคุณเคนธีรเดชที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะเวอร์ชันนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกรัดเนี่ยคือคุณจริยาแอนโฟเน่
อืม โอ้โห
นี่นะ
ตอนนี้มาเล่นเป็นแม่แล้วนะ
ใช่นะสายน้ำผึ้งเนี่ยคือคุณรัญญาศยานนท์โอ้ตอนนั้นเป็นแบบฮอตมากเลยนะคะ
โอ้โห ฮอตฮอตคุณบุ๋มรัญญา
และหม่อมหลวงพิสุทธิ์นะรถพิสุทธิ์สุดซับซ่านะคุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง
ให้เธอได้กับเขา
โอ้ยุคนั้นดังมากเซอร์มากเลยยุคนั้นนะ
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว
ส่วนสิบสามปีต่อมาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คุณผู้ชมคะเป็นยุคของคุณแอนทองประสมเป็นคุณกลัด
ผู้จัด เวอร์ชันล่าสุด
เออใช่เป็นผู้จัดรุ่นนี้เลยนะคะแล้วก็มีสายน้ำผึ้งนี่คือคุณธัญเรศ
อืม
คุณธัญญาไงหูแซบนะแซบนะ
แซบแซบแซบ
และหม่อมหลวงพิสุทธิ์คุณผู้ชมคือคุณอู๋ธนากรโปสยานนท์แซบนะดูดีนะพอมาเวอร์ชั่นนี้แหมมันดูแบบสดใสซับซ่าไปหมดเลยใช่ไหมเป็นคุณพลอยใช่ไหม
อันนี้ก็แซบ แซบ อืม ใช่แล้ว
คุณจุ๋ยคุณจุ๋ยนี่มาจากบินมาจากช่องเจ็ดเอ้ยแต่แปลกนะไม่ได้เมาส์นะนี่นี่ขนาดไม่ได้เมาส์นะคนมาจากช่องเจ็ดนี่ดังนั้นเลยนะ
อืม คุณชมพู่
ชมพู่อย่างเงี้ย เนาะ
อืม
ดังช่องสามเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะสิเปรี้ยงปรังเปรี้ยงปรัง
ต้องย้ายค่ายถึงจะดังใช่ไหม
ได้บทส่งหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปืล่า
อ มก็ก็ก็เกี่ยวก็เกี่ยว แล้วก็มีหนุ่มหล่อโป๊ป
อ่า ชอบมาก
อะไรเป็นอะไรกุ๊บกิ๊บ
พี่โป๊ปค่ะหนูเป็นติ่งพี่โป๊ป
เขาไม่ได้มาสนใจ Midnight Nation อย่างเราหรอกวันนี้เขาหลับไปแล้ว
โอ้พี่ทั้งไทม์ไลน์นะค่ะผู้ประกาศเนชั่นแต่ละคนตอนเนี้ย
แต่พี่เคยคุยกับเขานะ สัมภาษณ์เขาตอนตอนนั้นทำรายการเช้าอยู่
เอาเถอะคุณผู้ชมคะไปพักโฆษณากันดีกว่าค่ะ
อย่ามาอิจฉาได้ไหม
ก็ไม่ได้อิจฉา
เออ มาพักกันก่อน